สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่าวันนี้เราจะมาสปอยเรื่อง Never Too Late EP 11 เรื่องเล่าต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่สันกับปิมกลับมาที่บ้านที่นครสวรรค์ สันเข้ามาเยี่ยมพ่อ แล้วก็กอดพ่อร้องไห้ทำให้ปิมสงสัยว่าทำไมสันถึงรู้จักกับพ่อของสันเพื่อนของเขา ส่วนเจยาเกตาก็ยอมที่จะพาไปหาเฮียเจ้าของค่ายเพลงแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่เกรตาพาเจย่ามาที่ค่ายเพลง พอเจอเฮียเจ้าของค่ายเพลงเฮียก็เข้าไปกอดเกตาเจย่าที่เห็นก็เบะปากมองบนเพราะเฮียก็เคยทำแบบนี้กับเธอ เจย่าบอกว่าพอหมดผลประโยชน์เดี๋ยวก็ถีบหัวส่งเฮียได้ยินก็หันมามองเจย่าแต่พอเฮียเห็นหน้าเจย่าก็ตกใจที่หน้าไปเหมือนกับคนบนโปสเตอร์มาก และยิ่งเกตาบอกว่าชื่อเจย่าเฮียก็นิ่งไปเลย และก็อุทานว่าชื่อก็เหมือนเจย่าเลยว่าไม่ได้เหมือนแค่ชื่อนะแต่เหมือนทุกอย่างและก็จำได้ด้วยว่าที่นี่ทำอะไรกับเธอไว้บ้าง เกตาก็เลยบอกเฮียว่าเจย่าเป็นเพื่อนเธออยากเป็นนักร้อง แต่เธอก็บอกกับเจย่าไปแล้วว่าต้องมีผลงาน เฮียก็ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครอยากจะลงทุนอะไรหรอก เพราะว่าเสี่ยงเจ็บตัวสูง เจย่าก็เลยว่าใช่สิพอได้กำไรก็เก็บไว้ใช้คนเดียว พอดับก็ถีบหัวส่งยึดเพลงเขาไปทุเลศเกตาก็รีบห้ามแล้วก็บอกว่าเจย่าเสียมารยาทกับผู้ใหญ่ ไหนบอกว่าอยากเป็นนักร้องไง เจย่าก็ว่าเธออยากเป็นนักร้อง แต่พอเห็นคนเห็นแก่ตัวเธอก็อดไม่ได้ แล้วก็หันไปบอกเฮียว่าโกงใครไว้ให้จำไว้ด้วยนะ เฮียก็เลยเรียกรปภ.ให้มาจับตัวเจย่าออกไป แล้วก็บอกเกตาว่าไม่ให้พามาวุ่นวายอีก เจย่าเลยบอกเฮียว่าจำมาไว้ เธอเอาคืนแน่ๆ พอเจย่าออกไปเฮียก็โทรบอกให้คนโทรหาพี่เผาว่าเจย่าทำอะไรอยู่ที่ไหน กลับมาที่ศาลมายืนอยู่ที่หน้าศาลา เป็นงานศพของพ่อเขานั่นเอง ปิมถามสันว่ารู้จักกับพ่อของสันเพื่อนของเขาได้ยังไง และสันเป็นอะไรกับเขาหนาที่บ้านก็บอกว่าสันหน้าเหมือนลูกคนเล็กของบ้านนี้ ถามสันว่าเป็นลูกของคนที่ชื่อสันหรือเปล่า แล้วทำไมถึงชื่อเหมือนกัน สันก็เลยถามปิมว่ามีเวลาฟังเรื่องไม่น่าเชื่อไหม ปิมก็เลยว่ามีอะไรให้เธอช่วยบอกได้นะ สันก็ว่าปิมจะมาช่วยเขายังไงขนาดตัวเขาเองยังไม่รู้เลย ว่าจะทำยังไง ปิมก็เลยว่าสันว่าทำไมชอบเรียกเธอว่าปิมเฉยๆ อายุเท่าไหร่แล้ว สันก็ว่าอายุเท่ากันนี่แหละ บ้านนี้ก็บ้านเขาพ่อก็พ่อของเขา เขาจะไปเป็นลูกของสันได้ยังไงในเมื่อสันคือเขาเอง แล้วก็บอกปิมว่าเขาคือสัน สันที่เรียนห้องเดียวกับปิมตอนม.4 สันที่นั่งเรียนอยู่หลังปิม สันที่อยู่ห้องกระจายเสียงจนโดนพักการเรียน สันที่ทะเลาะกับที่บ้านจนไม่ได้กลับมาที่นี่อีกเลยปิมนิ่งไปสักพักแล้วก็ถามสันว่าจะบอกว่าสันคือเพื่อนของเธอตอนสมัยเรียนหรอ สันก็ว่าใช่ เขาคือสันที่นั่งรถไปเรียนกับปิมทุกเช้าและซื้อขนมครกไปฝากปิม ปิมก็ยังไม่เชื่อถามสันว่าเล่นตลกอะไร สันก็ว่าเขาไม่ได้เล่นตลก เขาจริงจังมาตลอด บอกว่าเขาไม่รู้ว่าเรื่องบ้าๆแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง เขาที่อายุ 55 กลับกลายเป็นเด็กอายุ 15 แต่สันพูดเท่าไหร่ปิมก็ไม่เชื่อ ปิมทำท่าจะเดินหนี และสันก็บอกว่าเขาดีใจที่วันนี้เขาได้กลับมาเจอปิมอีกครั้ง ถึงแม้ว่าเขาจะทำตามสัญญาที่เขียนไว้ในจดหมายไม่ได้ก็ตาม เขารอปิมมาตลอด 40 ปี ปิมต้องไปทรมานกับสามีของปิม เขาดูแลปิมไม่ได้ และสันก็ขอโอกาสดูแลปิมอีกครั้ง บอกว่าเขาคิดถึงปิมมาตลอด คิดถึงมากๆ สันพูดไปร้องไห้ไปก่อนจะค่อยๆก้มลงไปจูบปิม แต่ทันใดนั้นเองสามีของปิมก็โผล่เข้ามาต่อยสันซะคว่ำเลย แถมยังพาตำรวจมาด้วยอีก และก็แจ้งตำรวจว่าสันเป็นมิจฉาชีพหลอกปิมมา สันพอเห็นสามีปิมก็โมโหที่ทำร้ายปิม ตำรวจก็เลยพาตัวสันขึ้นรถไป สันตะโกนบอกให้ปิมช่วย บอกว่าเขารู้ว่าปิมจำเขาได้ ตัดมาที่พลมา cast งาน พลก็เล่น acting คิดซะว่าอยู่ละครเวที และพลกับพี่ภูก็ได้ cast พร้อมกัน ทั้งคู่ก็เล่นเข้าขากันดีมาก คิดว่าเป็นคู่วายกันจริงๆ แถมจูบกันจริงไม่มี stand-in อีกด้วย และทั้งคู่ก็ cast ผ่าน กลับมาที่สันนั่งอยู่ในตาราง และปิมก็มาประกันตัวออกไป ทางด้านกีกี้ที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเมื่อคืนนี้ ก็มานั่งร้องไห้อยู่ที่ค่ายมวยของปอน เช้าวันต่อมาที่โรงเรียนกีกี้ก็มาช่วยปอนกับอมรเทพหาคนเข้าสมัครชกมวย เพื่อหาคนไปแข่งชิงเงินรางวัล พอถึงวันแข่งปอนก็จับคู่แรกที่จะต่อยกัน ก็คืออมรเทพกับพี่พึก ทางด้านสันก็นั่งรถกลับกรุงเทพกับปิม สันบอกให้ปิมรวบรวมหลักฐานเอาผิดสามีปิมให้ได้ จะได้ไม่โดนแบบนั้นอีก ปิมก็เลยบอกว่าเอาผิดเขา เขาก็จ้องจะเอาผิดสันอยู่เหมือนกันนะ สันก็ตอบแบบเท่ๆว่าเขายอมเพื่อปิมได้ เขาอยู่ในสภาพนี้แล้วไม่มีอะไรต้องเสียแล้ว เขาแค่อยากจะปกป้องปิม ปิมนึกย้อนไปสมัยเรียน ปิมโดนชายฉกรรจ์เข้ามาแซว และสันก็เข้าไปช่วย กลับโดนลุมยำจนสะบักสะบอม ปิมถามสันว่าจะมาเจ็บเพราะเธอทำไม กลับมาปัจจุบันปิมบอกสันว่าไม่ว่าจะเป็นสันไหนก็อย่ามาเจ็บตัวเพราะเธออีกเลย กลับมาที่เวทีมวยอมรเทพขึ้นชกกับพี่พึก คนก็พากันเชียร์พี่พึกทั้งสนาม มีแค่กีกี้คนเดียวที่ชูป้ายเชียร์อมรเทพ สักพักหน่อยแน่และเพื่อนก็พากันมานั่งดู จารุณีก็ตามมาด้วย เด็กหนุ่มก็ส่งข้อความหาจารุณี เป็นรูปในกล้องวงจรปิดที่ร้านนั่งดื่มในคืนนั้น ให้จารุณีดู คนในกล้องก็คืออีฟนั่นเอง เธอคือคนที่เด็กหนุ่มตามสืบอยู่ เด็กหนุ่มถามจารุณีว่าใช่เพื่อนของจารุณีไหม และในวันที่จารุณีเจออีฟในห้องน้ำร้านนั้น เธอเข้าไปส่งบางอย่างนั่นเอง เด็กหนุ่มบอกให้จารุณีประกบอีฟเอาไว้ ระหว่างแข่งขันกีกี้ก็คอยแอบไปดูคะแนนแล้วก็มาบอกอมรเทพกับปอน ระหว่างที่ชกอมรเทพก็นึกถึงทริคที่หน่อยแน่บอกเขาเอาไว้ ว่าพี่พึกเป็นคนเสียสมาธิง่าย ให้แกล้งนิดแกล้งหน่อยก็หลุดแน่นอน และหน่อยแน่ก็บอกแผนกับอมรเทพ บนเวทีระหว่างที่ชกกันอยู่ อมรเทพก็บอกกับพี่พึกว่าเขาแอบชอบพี่พึก พี่พึกถึงกับหลุดค้างจนโดนอมรเทพสอยคางจนล่วง และอมรเทพก็ชนะน็อกไป ตัดมาที่ร้านพลเพื่อนของพลมาหาที่ร้าน พลก็ต้องรีบไปแอบเพราะเพื่อนของเขาไม่รู้ว่าเขาย้อนวัยกลับมาอายุ 15 ปี จบลงไปแล้วสำหรับ Never Too Late ตอนที่ 11 เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย